ข้อดีของเราคือการใส่ถุงเท้ามันแบบสะอาด ถูกหลักอนามัย ไม่ทำให้ถุงเท้าอับ ใช่แล้วก็สุขภาพเท้าเนี่ยมันก็ไม่ส่งกลิ่นเสียต่อใคร
ตัดปัญหาเรื่องแบบเวลาซักผ้าใช่ไหมถุงเท้ามันชอบหายเป็นข้างเป็นข้างแล้วมันไม่ค่อยอยู่ด้วยกัน ก็เลยตัดปัญหานี้ทิ้งโดยการไม่ใส่ถุงเท้า โหฉลาดเหรอเพื่อน สวัสดีครับ ELLEMENThailand
พวกเรามาจาก
เพื่อนตาย DFF Dead Friend Forever
สวัสดีครับ ผมมีโอรับบทเป็นแทนครับ
ผมบัมรับบทเป็นฟลุกครับ
ผมเจเจครับรับบทเป็นตีครับ
ฟูไอซ์ครับรับบทเป็นไวท์ครับ
ผมคอปเปอร์รับบทเป็นจินครับ
ผมต้าครับ รับบทเป็นพีครับ
ก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งที่ช่อง ELLEMENThailand นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาถกเรื่องวิธีการใส่ sneaker นะครับใน ELLEMENZerious นะครับจะแบ่งเป็น 2 ทีมนะครับระหว่างทีมเท้าเปล่ากับ sneaker แล้วก็ถุงเท้ากับ sneaker ครับ มาแบ่งกันเลย อยากรู้ว่าทำไมถึงใส่เท้าเปล่ากับ sneaker มาแชร์ให้หน่อยถกกันหน่อย
คือต้องบอกเลยว่านะครับการใส่ถุงเท้าเนี่ยมันเป็นยังไงนะเพื่อน
คือเอาง่ายๆมันเปลืองเวลาซักผ้าอีกต้องมาซักถุงเท้าอีก ใช่ไหม
นี่แล้วเราตัดปัญหาเรื่องแบบเวลาซักผ้าใช่ไหมถุงเท้ามันชอบหายเป็นข้างเป็นข้างแล้วมันไม่ค่อยอยู่ด้วยกัน ก็เลยตัดปัญหานี้ทิ้งโดยการไม่ใส่ถุงเท้า โหฉลาดเหรอเพื่อน
แล้วทำไมคุณไม่ใส่ถุงเท้าคุณบอกว่าคุณชอบ
ก็มันชอบทำหายไงมันชอบหายพอมันชอบหายเลยแก้ปัญหาคือไม่ใส่เลย ก็คือไม่ต้องใส่ละจะได้ไม่ต้องหาย
ข้อดีของเราคือการใส่ถุงเท้ามันแบบสะอาด ถูกหลักอนามัย ไม่ทำให้ถุงเท้าอับ ใช่แล้วก็สุขภาพเท้าเนี่ยมันก็ไม่ส่งกลิ่นเสียต่อใครไง
สามารถซับเหงื่อซับกลิ่นได้ดี
ใช่ใช่ทำให้รองเท้าเราไม่เหม็นก็พอ
ถูกต้อง
คือเอาจริงเดี๋ยวนี้มันมีครีมที่ทาให้ไม่เหม็นละ
นวัตกรรม
นวัตกรรมใหม่มันมีที่ฉีดสเปรย์รองเท้าไม่ให้เหม็น มันการใส่ถุงเท้ามันเลยเปลืองไปละตอนนี้มันก็ไม่ต้องใส่ละ
แต่คุณรู้ไหมครับว่าถุงเท้าเนี่ยกับสเปรย์เนี่ยถุงเท้าถูกกว่าเยอะเลยนะครับ
ใช้อะไร
จริงครับจริงครับ
ซื้อครั้งเดียวแล้วคุณได้ใส่ยาวๆนะครับแต่สเปรย์หมดแล้วต้องซื้อใหม่ครับ
บอกอยู่ว่าถุงเท้ามันไม่ได้ใส่ยาวเดี๋ยวมันก็หายเชื่อผมดิ
สมมติว่าอาทิตย์หนึ่งซัก2รอบหายไปแล้ว4คู่อ่ะ
มีอีกเรื่องหนึ่งเวลาเราไม่ใส่ถุงเท้าเนี่ยเท้าเราบางครั้งมันจะพอง
อันนี้อยู่ที่รองเท้าหรือเปล่า
อันนี้พูดถึงแค่เรื่อง sneaker ไงคือบางโอกาสก็ต้องใส่เหมือนกันแต่ถ้าแบบว่าพูดถึง sneaker อะไรเงี้ย
เอาจริงมันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้น
ใส่รองเท้าแตะทำไมไม่ใส่รองเท้ากันนะ
ก็นั้นมันรองเท้าแตะ
มันระบายอากาศอยู่แล้ว
ไหนโชว์ดีว่าแบบเราได้ใส่อะไรมาปะ คือต้องบอก ไม่
โอ้ซึ่งจริงๆกู
อ๋อทีมเดียวกัน
อ๋อ
โอเคโอเค
อย่างนี้คุณออกกำลังกายหรือเปล่า
ออกครับออกครับ
ออกแล้วเวลาคุณวิ่งอ่ะคุณเสียสี
อันนั้นมันวิ่ง
อันนั้นมันวิ่งไง
sneaker
ไหนไหนลองชวนคนที่เขาดูเนี่ยมาอยู่ฝั่งคุณดิ
โอเคครับ สุดท้ายนะครับก็ชี้ชวนนะครับให้มาอยู่ทีมเดียวกับเรานะครับ ก็คือทีมใส่ถุงเท้าแล้วก็ sneaker นะครับ เพราะว่ามันจะได้ถูกขาลักษณะนะครับ จะได้มีสุขภาพที่ดีนะครับ ไม่มีโรคต่างๆ พวกกลิ่นอับอะไรพวกเนี้ยเห็นไหมเขามีโรคอะไรพวกเนี้ยที่แบบเกี่ยวกับปัญหาเท้าอะพวกแบบฮ่องกงฟุตอะไรพวกเนี้ย
ถามว่าเราอ่ะไม่ใส่ตลอดหรือเปล่าก็ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่
มันก็มีตอนที่เราใส่ด้วย
ใช่
แต่ว่าเอาจริงๆนะ ไม่ใส่ถุงเท้าดีกว่าครับ อยากให้ทุกคนนะครับ ไม่ใส่ถุงเท้ามากกว่านะครับ
อ่ะอันนี้จริงไหม สัตว์ยังไม่ใส่ถุงเท้าเลยมันก็ไม่ต่างอะไรกับหมาแมวหรือแบบสัตว์ที่เดินได้อ่ะเห็นด้วยเห็นด้วยมาดิ
เสือจากัวที่มันวิ่งเร็วอ่ะ ถ้ามันใส่ถุงเท้ามันอาจจะวิ่งช้าก็ได้ถูกไหมวิ่งอย่างเงี้ย
เฮ้ยเหมือนเลย
เสือเหมือนเลย เอาวิ่งดิวิ่งดิ
เฮ้ยแต่เสือจากัวนะเว้ย
เสือจากัวเลยนะ
ไม่เกี่ยวไอ้ไหนเสือดาว แม่เสือสาวไง นี่นั่นแมว
ถ้าใครอยู่ทีมไหนก็สามารถลงไปคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้นะครับ ว่าเหตุผลอะไรคุณถึงเลือกทีมนี้ เหตุผลอะไรคุณถึงเลือกทีมนู้น แต่ผมว่าเลือกทีมนี้ดีกว่า
เฮ้ยทีมผมทีมนี้ดีกว่า
ทีมนี้ทีมนี้ทีมนี้
พวกเรารักกันรักกันดีอ่ะจับมือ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 จับ
ยังไงเราก็รักกันอยู่ดี
รักกันรักกันรักกัน
โอเค ก็พวกเราขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย see you ครับผม
อยู่ทีมผมนะ